สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ ซึ่งต้องบอกว่าวันนี้นั้นไม่หยุดไม่สิ้นไม่จบจริงๆจ้ามีเรื่องให้เราเนี่ยไปขุดค้นมาเจอเกี่ยวกับ MV น้องลิซ่าและความ Impact ต่างๆ ซึ่งล่าสุดนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนไกลเป็นประเทศที่หลงรักน้องลิซ่าของเรามาอย่างยาวนานอย่างประเทศจีน ซึ่งตอนนี้นั้นก็มีการโพสต์ร่ายยาวถึงน้องลิซ่าถึง Impact ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็มีหลายๆแง่มุมมากๆที่อยากจะมาฝากกันในคลิปนี้และน้องลิซ่าของเราเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นสะพานกระชับมิตรที่แบบความแน่นแฟ้นของจีนกับไทยเนี่ยก็มีอยู่แล้วโดยการแบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการคนจีนชอบมาเที่ยวไทยคนไทยชอบไปเที่ยวจีนอะไรก็ว่าไปนั่นแหละแต่น้องลิซ่าของเราก็ทำให้มันแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นแล้วมันเหมือนเป็นการตอบโจทย์ว่าที่น้องลิซ่านำเสนอใน MV นี้เนี่ยน้องลิซ่ารู้นะว่าใครเนี่ยรักน้องลิซ่าจริงๆบ้างชาวไทยก็ตามหรือจะเป็นชาวจีนแม่จีนที่สนับสนุนน้องลิซ่าอย่างจริงจังมาตลอดอันนี้เหมือนจะเป็นการตอบแทนโดยที่พร้อมๆกันใน2ประเทศโดยถ่ายในแผ่นดินไทยแต่ MV มีความนำเสนอในส่วนของเยาวราชซึ่งมีความเป็นจีนด้วยซึ่งน่าสนใจว่าแม่จีนเนี่ยเขาจะพิมพ์ร่ายยาวแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังแล้วก็พยายามแปลจาก Google Translate อีกทีนะทุกคนนะเพราะว่าแอดเอามาจาก Account Twitter ที่ชื่อว่าวันวานที่เขาชอบแปลจากแม่จีนมาอีกทีให้เราได้ฟังกันอ่ะเดี๋ยวมาอ่านกันยาวๆกันเลยจ้าคลิปนี้ยาวกันหน่อยถ้าใครอยากรู้แล้วก็ว่าแม่จีนพูดว่ายังไงมาฟังกันเลยจ้าซึ่งเขาบอกว่าทางจีนเนี่ยข่าวนี้กำลังติดตามแล้วก็มีการขยายขึ้นแนวโน้มในอันดับที่23นะจ๊ะซึ่งปัจจุบันก็ไปอันดับ8อันดับ1กันละมั้งแอดว่าต่อกันด้วยเขาบอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยก็กำไรชีวิตเห็นแล้วเมื่อได้เห็น MV ของโนริซ่าในวันนี้นะจะไม่ต้องไปเรียนแล้วแหละเพราะว่าตื่นเต้นมากแม่บา58เนี่ยก็โพสต์ว่าลิซ่าใช้ไชน่าทาวน์ของประเทศไทยซึ่งเป็นชุมชนที่มีความสำคัญในกทมมาเผยแพร่ในตัวอย่าง MV Rockstar Teaser นั่นเองจ้าซึ่งแม่จีนเขาก็คาดหวังกันไว้ว่าถ้าเกิดว่าโนริซ่าของเราเนี่ยใส่ภาษาจีนเข้าไปในเพลงสัก 2-3 คำเนี่ยก็น่าจะทำให้ชาวจีนเนี่ยดูเพลงของโนริซ่าไปอย่างสนุกสนานมากขึ้นอะไรก็ว่าไปซึ่งตรงนี้แอดก็เป็นคนกะว่าจะมีภาษาไทยชาวจีนเขาก็อยากให้มีภาษาจีนเหมือนกันเป็นไงความอยากนี้ก็ต้องมานั่งรอรุ้นว่าโนริซ่าจะเอาใจอะไรบ้างหรือจะเป็นเพลงภาษาอังกฤษหมดหรือจะมีภาษาไทยไหมตรงนี้แหละที่น่าลุ้นที่สุดทุกคนถ้ามีนะกรีดบ้านแตกจ้าซึ่งเขาบอกว่าลิซ่ามันต้องแบบนี้สิต่อไปรอราชินีแห่งศาสตร์การเต้นเธอกลับมาแล้วมันดูสนุกและด้วยความเป็นไวรัลในตัวของโนริซ่าแล้วก็ท่าเต้นต่างๆของราชินีของเธอแล้วเนี่ยณตอนที่เขียนบทความอยู่นั้นอันดับของโนริซ่าในเว่ยป๋อก็เด้งมาเป็นอันดับ10แล้วอีกไม่นานก็คงจะขึ้นอันดับ1แน่นอนนะจ๊ะซึ่งเขาบอกว่าสถานที่ถ่ายทำ MV Chinatown เนี่ยกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในจีนแล้วโนริซ่าก็กลายเป็นกระแสในเว่ยป๋ออีกครั้งและทะลุทะลวงหลุดไปที่ประเทศเกาหลีด้วยโดยแม่จีนบอกว่าการที่โนริซ่าทำแบบนี้แล้วก็เป็นการขยายซอฟต์พาวเวอร์จากตัวโนริซ่าทำให้คำค้นหาในจีนเนี่ยติดคำค้นหายอดนิยมของชาวเน็ตจีนและไม่ใช่แค่นั้นนะจ๊ะคือชาวจีนเนี่ยบางทีก็พยายามทำให้วัฒนธรรมจีนเนี่ยเผยแพร่ไปทั่วโลกหรือฝั่งอเมริกาก็ตามแต่ว่าก็ยังต้องใช้เงินจำนวนมากยังไม่ได้ผลเท่ากับที่โนริซ่าเนี่ยนำมาใส่ใน MV ในครั้งนี้นี่อันนี้แอดสรุปให้นะแอดไม่ได้อ่านตามทั้งหมดและแอดอ่านก่อนแล้วค่อยสรุปนะทุกคนอ่ะมาต่อกันซึ่งเขาบอกว่า น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะทำให้คำยอดฮิตคำค้นหาที่เป็นคำว่า China หรือประเทศจีนเนี่ยไปอยู่ในหน้าสื่อใหญ่ๆ แล้วก็หลายๆ สื่อรวมถึงอเมริกาด้วยจ้า ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน โดยแม่จีนก็เสริมต่ออีกว่า แต่อิทธิพลและชื่อเสียงของน้องเนี่ยส่งผลในตำแหน่งทูตส่งเสริมการขายของประเทศจีนไปแล้วน้องลิซ่าเป็นคนจิตใจดีเสมอต่อให้แอนตี้บางคนเกลียดชังเธอ แต่การตอบกลับของน้องลิซ่าคือจงจูบฉันด้วยความเจ็บปวด แล้วฉันก็ตอบแทนด้วยเสียงที่เปล่งลิซ่ากำลังตอบแทนความชั่วร้ายด้วยความเมตตาจริงๆ โอ้โห อันนี้คือแรงมาก คุณแม่จีนพิมพ์ได้ถูกใจฉันจริงๆเลยนั่นเองนะจ๊ะมาที่โพสต์ต่อมาเขาบอกว่าคนจีนบางคนที่ชอบทำ fake news อับอายไหม สื่อจีนบางสื่อเนี่ยที่ชอบใส่ fake news ใส่เธอเนี่ยอับอายบ้างหรือเปล่า เธอเนี่ยส่งเสริมวัฒนธรรมจีน ให้พวกชาวต่างชาติสนใจ แต่สื่อจีนและชาวจีนบางกลุ่ม เคยส่งเสริมวัฒนธรรมความเกลียดชังของเธอ ให้ชาวโลกพูดถึงฉันอับอายแทนคนเหล่านั้นจริงๆ นี่เป็นการพิสูจน์ว่าเสี่ยวซ่าเป็นคนที่มีจิตใจดีที่มีเมตตา ต่อผู้ที่มีใจเกลียดชังเธอนั่นเองจ้า Oh my god ราชินีที่มีความรักอันยิ่งใหญ่คนจีนกรุณาเมตตาลิซ่าเหมือนที่เธอรักคนจีนด้วย คนจีนทุกคนไม่เคยคาดหวังว่าลิซ่าจะให้ แต่เธอเนี่ยก็ทำให้เราได้เห็นด้วยตาของเราเอง ขอบคุณลูกสาวของเราเสี่ยวซ่า เธอเนี่ยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยและส่งเสริมวัฒนธรรมจีนด้วย ลิซ่ารู้ว่าเธอจะทำอะไรเสมอ ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับเชิญ สถานที่ถ่ายทำในครั้งนี้คือไชน่าทาวน์ในประเทศไทย ลิซ่ายังคงปฏิบัติต่อผู้สูงวัยและวัยกลางคนราวกับว่าพวกเขาเป็นรักแรกของเธอ ปิดท้ายด้วยตอนนี้รูปไชน่าทาวน์เต็มเว่ยป๋อมีคนจีนมาโพสต์ว่าฉันเป็นคนจีนอยู่อเมริกามานาน หลายรุ่นแล้วด้วยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ MV ลิซ่าทำให้คนที่นี่ คนในประเทศนี้ค้นหาประเทศจีนของเราเรื่องดีๆ แบบนี้ฉันดีใจมาก ขอบคุณลิซ่าที่เผยแพร่วัฒนธรรมชาวจีนพลัดถิ่นให้คนอยากค้นหาอะไรก็ว่าไปแล้วไม่หมดแค่นั้นนะจ๊ะ ยังมีเรื่องเล่าที่ 2 ต่อคลิปนี้จะยาวนิดนึงอย่างที่แอดบอก โดยโพสต์นี้เขาก็มีใจความว่าเรื่องเล่าที่ 2 จากเว่ยป๋อจ้า แท็กใหม่กำลังมาแรงอ่ะอันนี้คืออัปเดตล่าสุดนะทุกคน เพราะว่าความร้อนแรงของคนจีนที่พูดถึง MV ใหม่ของลิซ่าของเรา มีสถานที่ชุมชนคนจีนลิซ่าได้เผยแพร่เสน่ห์ของประเทศจีนไปทั่วโลก นอกจากนั้นยังทำให้ประเทศจีนติดคำยอดฮิตที่ค้นหาในหลายประเทศ มารอชมการแสดงอันแข็งแกร่งของราชินีเคป๊อปอันดับหนึ่งได้เลย ความเห็นแอดบนเว่ยป๋อกับชาวเน็ตจีน เช่น MV เพลงใหม่ถ่ายทำในกรุงเทพประเทศไทย และองค์ประกอบวัฒนธรรมจีน ได้รับความสนใจจากทั่วโลก เพลงใหม่ของลิซ่าออนไลน์แล้ว และองค์ประกอบจีนก็เปล่งประกายไปทั่วโลกทึ่งมากนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะจ๊ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ประเทศจีนแทบจะแตกแตนเพราะน้องลิซ่าของเรากันอย่างมากมายก่ายกองจริงๆ ขอเถียงคำหนึ่งได้ไหมว่าตอนนี้น้องลิซ่าไม่ใช่ราชินีเคป๊อปแต่เป็นราชินีเพลงป๊อปแล้วจ้า ไม่ต้องมีคำว่าพ่วงท้ายเคป๊อปอีกต่อไป เพราะใน MV นี้ไม่ได้มีกลิ่นอายเคป๊อปลงเลยอยู่แล้วจ้า มีแต่ความอินเตอร์ มีแต่ความไทยสไตล์ and Chinese style โอเค ซึ่งตอนนี้สิ่งที่น่าวีอีกเรื่องหนึ่งขอ add มาเพิ่มกันนิดนึงนะจ๊ะเขาบอกว่าอดีต Creative Director ของ YG โดยเขาชื่อว่าคุณซินนะจ๊ะเขาก็ออกมาทำการ re-IG Story คำว่า K-pop Star Rock Star เห็นปะเออเขาเป็นคนออกมาพิมพ์อย่างนี้แสดงว่าอะไรรู้ว่าทุกคนเห็นปะคำว่า K-pop Star และมีเครื่องหมายแบบว่าเร่งความเร็วหรือผลัดเปลี่ยนไปสู่ความเป็น Rock Star เป็นที่เรียบร้อยและการที่น้องลิซ่าเลือกชื่อเพลงคำว่า Rock Star เหมือนเป็นการหลุดออกจากคำว่า Pop Star K-pop Star นู่นนี่นั่นไงกลายเป็น Rock Star อย่างเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งคนนี้เป็นใครแอดก็จะมาแถลงไขนะจ๊ะ คือเขาเนี่ยเป็นคนที่เคยบอกว่า YG ได้เพชรมา แต่ไม่เคยเอามาใช้นั่นเองจ้า ออกมาแบบนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าเขาพยายามเชียร์น้องลิซ่าอยู่เหมือนกันแสดงว่าคนในเกาหลีเขาก็พอรู้แหละ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะจ๊ะในทุกๆประเทศเนี่ยมันก็มีคนเหยียดคนชอบคนไม่ชอบอะเนาะก็ว่าไปขนาดประเทศไทยของเราเองยังมีคนเหยียดคนไทยด้วยกันอย่างน้องลิซ่าเลยเพราะฉะนั้นประเทศอื่นก็ต้องมีแหละ แต่ว่าก็ต้องขอบคุณด้วยนะจ๊ะที่มาเพิ่ม engage ใจให้กับน้องลิซ่าของเรานั่นเองจ้าไม่ว่าจะสนใจในทางไหนทางบวกทางลบ ถึงยังไงก็ตามคนทั่วโลกตอนนี้เขาก็ฉลาดมากพอที่จะรู้แล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้นเป็นคนยังไง และจะไม่ทำอะไรแบบไหนบ้างในโลกใบนี้อีกต่อไปนั่นเองจ้าเพราะฉะนั้นจะหลอกอะไรแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะ <laughs> ไม่มีใครเชื่ออะไรเงี้ย <laughs> อยากกลายเป็นว่าคนจะให้กำลังใจมากขึ้นแล้วยิ่งทำให้น้องลิซ่าของเราดังแล้วก็ส่องแสงประกายมากยิ่งกว่าเดิมนั่นเองจ้าอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมากันประมาณนี้นะจ๊ะยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ